สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่า Bitcoin ทำท่าทียังไงนะครับ คือตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีห้านะครับผมมาอัดไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าเพื่อนๆก็มาดูกันนะครับคือตอนนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ากราฟ Bitcoin นะครับมีแรงซื้อเข้ามาพอสมควรนะครับ แล้วทำให้ Bitcoin นะครับดีดจากราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย เนี่ยนะครับขึ้นมาแตะ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ทีเนี้ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันเป็นเบรกหลอกหรือเปล่านะครับผมจะให้เพื่อนๆมาดูกราฟตอนนี้นะครับเพื่อนๆเห็นสองเส้นนี้ไหมครับ สองเส้นนี้นะครับสีเขียวกับสีแดงเนาะทุกครั้งที่มันตัดกันนะครับมันจะเป็นการบ่งบอกว่าตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดควรเข้าซื้อแล้วนะครับแล้วมันตัดกันวันไหนครับตัดกันวันที่มันดีดเลยนะครับทีนี้นะครับผมพาย้อนกลับไปดูของปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาบิตคอยน์นะครับมีการตัดกันช่วงบริเวณนี้นะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือหลังจากนั้นมีการเบรกทีนี้นะครับผมพามาดูของปี สองพันสิบแปด มีการตัดกันปุ๊บ ราคาบิตคอยน์มีการดีดเห็นไหมครับมาปี สองพันสิบสี่ พอสองเส้นนี้นะครับสีเขียวกับสีแดงเนี่ยนะครับตัดกันเนี่ยมันมีการดีดขึ้นไปนะครับคือมันจะมีสองแบบนะครับเป็นแบบปี สองพันสิบแปด ก็ได้นะครับตัดปุ๊บดีดเลยนะครับกับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับที่ตัดปุ๊บก็ sideway อยู่แถวเนี้ยนะครับ แต่มันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยแถวเนี้ยเป็นจุดที่ควรซื้อแล้วนะก็คือสำหรับเพื่อนๆที่เขาคิดว่าเขาจะรอข้างล่างเนี่ยนะครับก็ปล่อยเขารอไปนะครับตอนนี้ BitGet ได้เอาใจสายเทรดนะครับเป็น Exchange ใหม่ที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับสำหรับคนที่อยากย้ายมาเล่น BitGet นะครับแล้วสมัครใต้ลิงก์นี้นะครับ BitGet นะครับได้ติดต่อมาขอเป็น partner นะครับสำหรับใครนะครับที่สมัครใต้ลิงก์นี้นะครับจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับสำหรับคนที่ต้องการเทรด future นะครับทุกไม้นะครับและสิ่งที่พิเศษมากกว่านั้นคือคุณจะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการซื้อ spot ทุกไม้เลยนะครับโดยตอนนี้นะครับยังไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับว่าจะหยุดเมื่อไหร่นะครับและยังมีระบบ Copy Trade ให้เพื่อนๆอีกนะครับและต้องบอกว่า BitGet นะครับจัดกิจกรรมบ่อยมากๆนะครับเพื่อนๆเทรดอยู่บางทีเขาอาจจะส่งเหรียญมาให้เพื่อนๆฟรีได้เลยนะครับก็ใครสนใจก็ย้ายมาสมัคร BitGet ได้เลยนะครับแล้วทีนี้นะครับผมจะมาย้ำให้เพื่อนๆฟังเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเส้นสีเหลืองนี้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin นะครับตกลงมาทะลุมันเนี่ยเป็นการบ่งบอกนะครับว่า Bitcoin เนี่ยในบริเวณแถวเนี้ยนะครับเป็นจุดที่ควรซื้อมากที่สุดแล้วนะครับช่วงณเวลานั้นๆนะครับของปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ช่วงราคานี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่น่าซื้อที่สุดแล้วนะครับของปี สองพันสิบแปด ล่ะ ก็ช่วงนี้นะครับถือเป็นช่วงที่ราคาที่น่าซื้อที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เราก็ถือว่าเป็นช่วงราคาที่น่าซื้อที่สุดแล้วนะครับแล้วสุดท้ายนะครับเราก็ไปรอกันอีกทีวันที่ สิบสอง เลยนะครับอีกประมาณ สอง วันนะครับที่ Bitcoin นะครับจะปิดแท่งวีคแล้วนะครับก็เรามาดูกันอีกทีก็ได้ว่าวันที่ สิบสอง เนี่ยมันจะทำท่าทียังไงเนาะก่อนปิดมันจะขึ้นไปข้างบนหรือเปล่านะครับหรือว่ามันจะกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.